คนทำกินสวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับผมคลิปนี้นะฮะเราจะมา ทดสอบนะครับการใช้เครื่องนะครับเป็นตัวสกัด กาแฟหรือว่าจะเป็นตัวที่สกัดน้ำกาแฟแบบ manual นะครับก็จะเป็นตัว robot นะครับหลายคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมได้มาประมาณ2วัน3วันแล้วนะครับก็ลอง ใช้งานแล้วก็เล่นดูนะครับรู้สึกประทับใจในช็อตกาแฟที่ได้นะครับเพื่อนๆผมก็ยังถือว่าตัวเองเป็นมือใหม่นะครับสำหรับ สาย slow bar หรือว่าการใช้ เครื่องแบบ manual นะครับเพื่อนๆเพราะปกติผมจะใช้ตัวเครื่องชง สไตล์ speed bar นะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัว robot นะครับก็ราคาก็จะประมาณหมื่นกลางๆนะฮะตัวนี้นะฮะสามารถหาซื้อได้อันนี้ผมได้มาเป็นมือหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวเขาก็จะมีตัว robot นะตัวเครื่องตัวนี้ แล้วก็ผมมีการอัปเกรดนิดนึงนะฮะปกติมันจะมีตัว เกจวัดแรงดันนะฮะปกติเขาจะอยู่ที่แขนของตัว robot นะครับแต่ว่าผมย้ายมาอยู่ตรงนี้เนื่องจาก ตอนที่อยู่ตรงแขนเนี่ยเรามองตัวเข็มไม่ เรามองตัวเกจวัดไม่ถนัดนะครับผมก็เลยสั่งซื้อตัวยึดตัวนี้มาแล้วก็ ยึดเจ้าตัวเกจตัวนี้นะครับให้มันแหงนขึ้นเราจะได้มองตัวเข็มแรงดันนะครับได้อย่างสะดวกนะครับเพื่อนๆนะฮะ สำหรับตัวอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ กับตัว robot ก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นตัว เป็นด้ามชงนะฮะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นเครื่องชงก็จะเรียกว่าด้ามชงนะครับแล้วก็จะมีตัวบาสเกตซึ่งตัวบาสเกตก็จะ ใส่เข้าไปในด้ามชงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นบาสเกตใส่กาแฟนะฮะแล้วก็มีตัวกระจายน้ำนะครับเพื่อนๆ 57.5 มิลลิเมตรตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัว tamper แถมมาให้แล้วก็จะมีตัวทางน้ำเป็นแบบ2ทางน้ำนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นสไตล์แบบ ตูดเปลือยนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากจะแบ่งช็อตกาแฟออกเป็น2แก้ว ก็สามารถใช้ตัวนี้เป็น2ทางน้ำได้นะครับ มียางกันลื่นนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีตัว spare part อีกสักชิ้น2ชิ้นนะครับเป็นอะไหล่ติดมาให้แต่ตัว tamper นะครับผมได้อัปเกรดนะครับก็คือสั่งซื้อต่างหากนะครับก็จะเป็นแบบตัวสปริงตัวนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวสปริงตัวนี้ก็จะมีตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวนี้จะช่วยทำให้ tamp กาแฟได้ตรงมากขึ้นนะครับมันจะ มีตัวรักษาระดับให้ตรงนี้ให้นะครับเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ผมสั่งเจ้าตัว ที่เกลี่ยผงกาแฟนะฮะ หรือถ้าเกิดเราคุ้นเคยกันดีนะก็จะเป็น tamper แบบมากรองอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้จะใช้สำหรับตัว robot นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็จะมาทำเมนูอเมริกาโน่ส้มนะครับแล้วก็จะสกัดช็อต espresso นะครับเพื่อนจาก เจ้าเครื่อง robot ตัวนี้นะครับนะฮะ นะครับผมเป็นเมนูอเมริกาโน่ส้มในแก้ว 16 ออนซ์นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะลากช็อตไม่ได้เหมือนเครื่องใหญ่นะตัวนี้มันจะ เต็มที่น้ำกาแฟก็จะได้อยู่ประมาณ 60 ml นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำส้มกันก่อนนะครับเพื่อนๆเหมือนเดิมครับผมก็จะใช้ตัวน้ำส้มของ Sunquick ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้น้ำส้ม ผสมกับน้ำนะฮะตัวน้ำนี่นะครับผมก็จะใช้อยู่ที่3ออนซ์นะครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้ตัวน้ำส้ม30กรัมครับ ผมใช้วิธีการชั่งเลยนะครับ โอเค ต่อจากนั้นก็จะเติมน้ำเชื่อมนะครับผม ประมาณ15กรัมครับ น้ำเชื่อมที่ผมใช้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมมิตรผลนะเพื่อนๆสูตรละลายเร็วนะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับประมาณ ซีกหนึ่งนะครับเพื่อนๆไม่ถึงครึ่งลูกนะครับเป็นผมใช้เป็นแบบซีก เล็กๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าประมาณกี่กรัม ใช้นิดเดียวเพราะว่า จะเอาน้ำมะนาวเนี่ยนะครับไปช่วยทำให้ตัวน้ำส้มมันขึ้นจมูกมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะใช้เกลือประมาณติดปลายช้อนนะครับเพื่อนๆลงไปครับแล้วก็ชง ส่วนผสมให้เข้ากันนะครับเพื่อให้ได้น้ำส้มนะครับ ของเหลวที่เราชงได้ก็จะประมาณ นี่นะครับ ในส่วนของกาแฟนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใช้กาแฟอยู่ที่20 กรัมนะครับเพื่อนๆ ผมเผื่อไว้นิดนึงแล้วกันนะครับใส่ไปประมาณ21 กรัม เผื่อติดที่เครื่องบดนะครับผม ได้20 กรัมแล้วครับผม เกลี่ยผงกาแฟเล็กน้อยนะครับให้ตัวผงกาแฟมันแตกตัวนะครับเพื่อนๆ ปกติผมชงเครื่องก็อยู่ประมาณ18 กรัมแต่ตัวนี้จะใช้กาแฟเยอะกว่าก็คือ20 กรัม ก็จะเกินขึ้นมานิดนึงนะครับผม ผมใช้ตัว เกลี่ยผงกาแฟก่อนเนาะ เพื่อที่จะปรับหน้ากาแฟนะครับ ให้มันตรงนะครับเพื่อนๆเวลาเราแทมลงไปเนี่ยมันจะได้ไม่เอียงนะฮะ โอเค แล้วก็ตามด้วย tamper ครับ tamper ของตัวนี้ก็จะยาวหน่อยนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากตัวบาสเกตของเขามันลึก เมื่อเรา แทมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตัวแผ่นกระจายน้ำลงไปนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปที่ด้ามชงนะครับ โอเคครับจากนั้นก็จะเติมน้ำลงไปนะครับเพื่อนๆก็ เกือบเกือบเต็มนะครับแต่ว่าไม่ต้องเต็มมากนะครับ โอเค จากนั้นก็ใช้ด้ามชงนะครับ ใส่เข้าไปที่ตัวเจ้าตัว robot นะครับ แล้วก็ใช้แก้วมาลองนิดนึงนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเข็มแรงดันนะครับเพื่อนๆก็ใช้ประมาณ 8-10 บาร์นะครับในตัวเกจ แรงดันนะครับเพื่อนๆมาดูช็อตกาแฟกัน เหนื่อยเรื่องเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะช็อตกาแฟก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ผมว่ามันใช้ได้มันโอเคเลยนะครับ ยังกับใช้เครื่องใหญ่ ในการสกัดน้ำกาแฟนะเพื่อนๆ แล้วก็เราจะต้องฝัดน้ำทิ้งด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็ เทน้ำส้มที่เราเตรียมไว้ลงไปก่อนนะครับ น้ำส้มที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว อเมริกาโน่ส้มแล้วก็ผมเติมน้ำแข็งลงไปสักนิดนึงนะครับผม ต่อจากนั้นก็เทช็อตกาแฟสวยๆนะครับที่เราสกัดจากตัว robot เมื่อสักครู่นี้นะครับ ปิดฝาครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูอเมริกาโน่ส้ม by คนทำกินนะครับโดยผู้ช่วยผมวันนี้ก็คือเจ้าตัว robot ในการสกัดน้ำ espresso นะครับผมเป็น อีก อุปกรณ์ในการทำกาแฟอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า มันสามารถที่จะทำช็อตกาแฟได้ค่อนข้างที่จะดีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวเจ้าตัว robot นี้นะครับส่วนราคาก็อยู่ประมาณมือหนึ่งก็อยู่ประมาณ 10,000 กลางๆนะครับเพื่อนๆตัวนี้ส่วนอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ก็จะเหมือนกับที่ผมได้แนะนำไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมตัวนี้รสชาติกาแฟจากที่ผมได้ลองชิมแล้วนะครับก็ รสชาติกาแฟก็อยู่จัดว่า อยู่ในกลุ่มที่ใช้เครื่องสกัด เครื่องราคาหลักแสน อันนี้พูดภาษาชาวบ้านก็ประมาณนะครับ ใช้เครื่องราคาหลักแสนในการสกัดนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ไม่ต้องงอไฟฟ้านะครับ นะฮะโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ